สวีดัสสวัสดี แม่จ๋าพาเพลินมาแล้วจ้าทุกคน แม่จ๋าพาเพลินแวะมาทักทายทุกคนอีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่จ๋าพาทุกคนเข้าป่ามาอีกแล้ว แม่จ๋าก็มาเจอเห็ดชนิดหนึ่งนะคะ ก็ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ แต่ว่าเยอะมากทุกคน แล้วก็แม่จ๋าก็ได้โพสต์ถามในกลุ่มเห็ดแล้วนะคะ ก็ได้คำตอบจากหลายๆเสียงว่ามันเป็นเห็ดพิษนะคะทุกคน เยอะมากเลย ถ้ามันเป็นเห็ดกินได้นี่ อือหือ แม่จ๋าก็ไม่มีความรู้เรื่องเห็ดมากเท่าไหร่นะคะ ก็เวลาเจอถ้าไม่แน่ใจอะไรแม่จ๋าก็จะโพสต์ถามในกลุ่มเห็ดนะคะ ก็จะมีกลุ่มเห็ด กลุ่มเห็ดที่เขาจะมีเพื่อนๆคนที่เขาเอ่อรู้เรื่องเห็ด ดีเขาก็จะมาคอมเมนต์ เอ่อบอกนะคะ ว่าเป็นเห็ดกินได้เห็ดกินไม่ได้อะไรยังไงเนาะ อันนี้ก็คือแม่จ๋าถามแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเห็ดที่เป็นเห็ดพิษนะคะ กินไม่ได้นะคะ เยอะมากเลยเนาะ เสียดายจัง โอเคค่ะ พอหอมปากหอมคอนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีๆของทุกๆคนนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย